สวัสดีครับ สมาชิก พี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็ นำเอาพระหลวงปู่ทวดนะ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดที่เราทราบกันนะ ทุกท่านก็คงทราบดีนะ พ่อใหญ่มหานำมาให้ดูทั้งชุดนะที่พ่อใหญ่มหามี แต่ก่อนพ่อใหญ่มหาก็ไม่เคยนำออกมา ดูอย่างนี้นะเพื่อนสมาชิกก็เห็นแต่ เพื่อนๆครูบาอาจารย์นำออกมาโชว์กัน แต่พอเกิด กรณี หลวงปู่ทวด เรียกว่า หลวงปู่ทวดปี08รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์เนื้อทองคำกับเนื้ออัลบาก้าที่เราทราบกัน Talk of the Town ไปเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ถามว่าพ่อใหญ่มหาเชื่อฝั่งไหน เพื่อนสมาชิกครับแม้กระทั่งตอนนี้เราศึกษาข้อมูล เซียนดังๆบางค่ายเขาก็ยังบอกว่า ฝ่ายทองคำน่ะ เลียนแบบ ฝ่ายทองคำอ่ะ ที่เอามาได้ หามาได้ แล้วผู้คนเทไปทางฝ่ายทองคำเนี่ยก็เพราะว่า เขาเป็น เซียนระดับประเทศ ซื้อจริงขายจริงทำจริง ชื่อเสียงเขานี่มันทะลุเพดานไปแล้ว นะ แต่ฝ่ายที่บอกว่าไม่มีการสร้างไม่มีเจ๊เลียนแบบ ขอบตัดไม่ชัด พิมพ์ทรง แตกออกจาก การตัดขอบชิด นะ อันนี้เรารู้เพื่อนสมาชิกเห็นข้อมูลกันแล้ว เพื่อนสมาชิกตัดสินใจได้ แต่พ่อใหญ่มหา เป็นคนบ้านๆเพื่อนสมาชิกอาจถามว่าแล้ว เชื่อฝ่ายไหน นะ เชื่อฝ่ายไหนแม้กระทั่ง เซียนบนห้างเหมือนกันนะอีกท่านหนึ่ง ยังบอกว่าทองคำน่ะเจ๊เลย นะ บอกว่าเจ๊ขนาดนี้เขาก็มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ เอาทองคำนี่ไปวัดไปตรวจได้ ถ้าทองคำในสมัย08มันก็เป็นทองคำอีกสเกลหนึ่งเนื้ออย่างหนึ่ง นะอายุ มวลสาร ของอะตอม ทองคำเขาตรวจได้ว่าอายุทองคำเนี่ยกี่ปีนะ ขนาดนั้นแต่ทำไมฝ่ายทองคำที่มีอยู่ตอนนี้ไม่เอาไปเข้าเครื่องไม่เอาไปตรวจ เชื่อในความสามารถเชื่อในประสบการณ์เชื่อในสายตา ของเขา อันนี้ก็มหัศจรรย์มาก นะ ดังนั้นฝ่ายที่ บอกว่าเอาไปตรวจ หาค่า รูปแบบการสร้างขอบตัดขอบชิด เขาก็ไม่เชื่อนะ ว่ามันจริงเขาว่าเจ๊โอ้โหแบบ ช้างชนช้าง ช้างชนช้างหญ้าแฝกอย่างพวกเราชาวบ้านก็ แตกละเอียด บี้ติดดินเลยสิใช่ไหมเพื่อนสมาชิก หลายท่านมีคำตอบหลายท่านเข้าใจว่าฝ่ายไหนผิดฝ่ายไหนถูกถามพ่อใหญ่มหาทีนี้อยากถาม พ่อใหญ่มหาว่านะครับ คนที่เขามีประสบการณ์ มีฐานะทางสังคม มีองค์ความรู้มีประสบการณ์ ซื้อเป็นล้านๆ พ่อใหญ่มหาว่าจะต้องมีอะไรเป็นพิเศษ เขาต้องมีความมั่นใจอย่างแน่นอน เขาจะต้องเห็นคุณค่าในสิ่งที่เขาจ่ายตังค์ถูกต้องไหมครับ5 ล้านบาทองค์ทองคำ พ่อใหญ่มหาเชื่อไหมจริงไหม พ่อใหญ่มหาว่า จริง แต่ แน่นอน พ่อใหญ่มหาไม่ได้ ลำเอียงไม่ได้เข้าข้างไหนนะ ถามว่าพ่อใหญ่มหาเชื่อไหม องค์ทองคำพ่อใหญ่มหาเชื่อแท้แน่นอน นะ ไม่ใช่พ่อใหญ่มหาเห็นสังคมโซเชียลเขา เทไปมากกะมังเรียกว่าหมูมากลากไปหรือมัง ไม่ใช่นะพ่อใหญ่มหาเชื่อจาก ประวัติเชื่อจาก จิตวิทยาเชื่อจาก ความเป็นไปได้ของคน คนที่จะยอมจ่ายตังค์เป็นล้าน คนที่เชื่อมั่นในตนเอง คนที่เขามีของอ่ะ เขามักจะตัดสินใจในสิ่งที่เขา เชื่อว่าถูก การที่เขาตัดสินใจเชื่อว่าถูกในครั้งนี้มันสะสมประสบการณ์ในสิ่งที่เขาตัดสินใจผิดมาแล้ว ถูกต้องไหมครับ30 ปี 40 ปีที่เขาอยู่ในวงการเขาสร้าง แบรนด์สร้างการตลาดสร้างผู้คนสร้างฐานะสร้างทุกอย่างขึ้นมาเนี่ย เขาลองผิดลองถูกมาเยอะ จนเขามารู้ว่าองค์เนี้ย เหมาะแก่การลงทุน เขาจึงตัดสินใจ เอานะอันนี้พูดหมายถึงหลักฐาน องค์ประกอบที่มีในปัจจุบันนี้นะกับ ฝ่ายที่บอกว่าไม่แท้ ฝ่ายไม่แท้นี่คือเราต้องดูมุมมองดูหลักฐานดูความเป็นไปได้แล้วก็ดูจิตวิทยาสังคม นะ อันนี้พ่อใหญ่มหาก็จะไม่กล่าวถึง เพราะพ่อใหญ่มหากล่าวถึงฝ่ายแท้ไปแล้วก็เชื่อว่า เป็นแบบนั้น สิ่งที่พ่อใหญ่มหาพูดก็เลยจะ บอกว่า ไม่ว่าจะแท้หรือไม่แท้ หลวงปู่ทวดเนี่ย โอ้โห พุทธคุณเรียกว่า ทั่ว ฟ้านภาลัย <laughs> ครอบจักรวาลไปแล้วนะ เมื่อกี้พ่อใหญ่มหาบอกว่าเมื่อ ช้างสารสองเชือกชนกัน หญ้าแฝกอย่างพวกเราชาวบ้านก็แหลกลานละเอียดบี้ติดดินใช่ไหม พ่อใหญ่มหาพูดเมื่อกี้นี้ ก็ถูกต้องนะ อันนั้น ในมุมของการตลาดเขาต้องแท้และไม่แท้นะเพื่อนสมาชิกมุมการตลาดนะ นั่นแหละแท้ก็ขายได้ไง ไม่แท้ก็ขายไม่ได้ถูกต้องไหมครับ ถ้าท่านอยากได้ เงินท่านก็ต้องไปหาแท้ ในมุมของที่การตลาดต้องการ นะถ้าหากว่าท่านเอาพระที่ไม่ต้องการของตลาดมุมที่เขาไม่ต้องการไปขายเขาก็ตีเจเห็นไหม นั่นแหละเอาวางไว้นะการตลาดเอาวางไว้เรามาดูมุมของชาวบ้านอย่างพวกเรา หลวงปู่ทวดนี่พุทธคุณครอบจักรวาล ทั่วฟ้านภาลัย หลายท่านจึงเชื่อแล้วว่าสร้างมานะ จะแท้หรือไม่แท้นี่พุทธคุณนี่มีหมดเสมอกันหมด นะเพื่อนสมาชิก ขนาดฝ่ายแท้ยังบอกว่ามี3พิมพ์ถูกต้องไหม3เนี่ย3แบบเนี่ยเห็นไหมครับนี่ เนี่ยบล็อกใน3พิมพ์ที่เราทราบกันมาแต่โบราณโบราณนี่เพื่อนสมาชิกนี่ นะมี3บล็อกพิมพ์ เนี่ยพ่อใหญ่มหาเอามาให้ดูนี่เห็นไหมครับนี่3บล็อกพิมพ์เนี่ย นะ ที่เป็น ของ เนื้อว่านนะ แต่หลังจากเราดูรายการ ไปแล้ว มี16พิมพ์นะเพื่อนสมาชิก16ตัวอักษร ที่เรากล่าวท่องคาถาของหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา ลูกหลานคนที่เป็นต้นแบบปฐมฤกษ์ในการสร้าง มีทั้งหมด16พิมพ์ ไอ เซียนการตลาดที่เขาตีของพวกเราเจ๊ไปสมัยก่อนเขาบอกว่ามีแค่3พิมพ์ แต่หลักฐานทางสร้าง ของลูกหลานที่เขาเกี่ยวข้อง ในปีสร้าง 2497นะมีทั้งหมด16พิมพ์นะ ดังนั้นของเพื่อนสมาชิกที่มีอยู่ในมือตอนนี้ ท่านอย่าเอาไป ทิ้งนะ ท่านอย่าเอาไปทิ้งท่านอย่าเอาไปเก็บไว้ที่ไหนนะ ท่านอย่าเอาไปโยนนะแท้แน่นอนเพื่อนสมาชิกเพราะบอกว่ามีทั้งหมด16พิมพ์เนี่ย ของเราเนี่ย ต้องอยู่ใน16พิมพ์นั้น อย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเนื้อเนี่ย เนื้อดินเนี่ยเนื้อดินกากยายักษ์ท่านไปหาข้อมูลนะเนื้อจะดำเกลี้ยมเลยนะเนื้อดินกากยายักษ์เห็นไหมเพื่อนสมาชิกนี่ เห็นมวลสารนี่ชัดเจนเลยนะนี่ พอมาเนื้อว่าน เนื้อว่านเห็นไหมนี่ ที่มี แร่เนี่ยมองเห็นระยิบระยับเห็นไหมเพื่อนสมาชิกนี่แร่ เนี่ยด้านหลังเห็นไหมครับนี่เป็น หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะ ที่เราเห็นแร่ผุดขึ้นมาจากด้านหลังเนี่ย ระยิบระยับเลยนะ เห็นไหมเพื่อนสมาชิก เนี่ยแร่ที่เราเห็น อันนี้เป็นเนื้อว่านนะเนื้อว่าน แต่ถ้าว่าเป็นเนื้อดินกากยายักษ์นี่เลยนะ เนี่ยบางที่เราเห็นรูนี่คือก้านธูปนะโบราณนี่ชัดเจนแล้วว่าก้านธูปนะ ก้านธูปจะเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะเพื่อนสมาชิกในก้านธูปนะ อันนี้ก็เป็นก้านธูปแล้วก็เป็น ส้อมเรานะปลายส้อมน้ำแหลมนี่จิกออกมา คน ที่มีการสร้างเขากล่าวว่าอย่างนั้นนะนี่คือที่แปรๆยาวๆนี่คือปลายส้อมเสียบเข้าไปดึงออกมานะ เป็นอย่างนี้ พุทธคุณนี่ครอบจักรวาลนะเพื่อนสมาชิก พ่อใหญ่มหากำลังจะบอกสื่อให้ถึงว่าแท้ไม่แท้ดังที่กล่าวยกตัวอย่างมาข้างต้นนะ เหรียญทองคำเหรียญอัลปาก้านะขอบชิดขอบตัดที่เขา เถียงกันเรื่องขอบนะ อันนี้คือฝ่ายพาณิชย์ นะแท้ก็ขายได้ไม่แท้ก็ขายไม่ได้จบตรงนั้น ถามว่าพ่อใหญ่มหาเชื่อมุมไหนก็บอกไว้แล้วพ่อใหญ่มหาเชื่อมุมไหน บอกไปแล้วแต่ว่าแท้ไม่แท้ขายได้ นะ แท้ขายได้ไม่แท้ขายไม่ได้แต่ในมุมของ พุทธคุณ กลุ่มอนุรักษ์เนี่ย หลวงปู่ทวดสร้างมาเถอะครับใครสร้างออกวัดไหนเก่าใหม่ศักดิ์สิทธิ์หมดทำไมถึงศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าพุทธคุณท่านนี่ครอบจักรวาลนะเลิศล่านภาลัยนี่ไม่มีแล้วนะท่านคุมไว้หมดนะ คือ400กว่าปีตั้งแต่สมัยต้นอยุธยานะ อายุท่านนี่ไม่มีปรากฏมาหลักฐานไม่แน่ชัดแต่ ตำนานก็เหมือน ตำนานฝ่ายบ้านเมืองตำนานฝ่ายบ้านเมืองอยุธยาตอนต้นนู่นก็จารึกบ้างไม่จารึกบ้างก็มีภาพเล่าประวัติบอกอันนั้นฝ่ายบ้านเมืองนะสงครามกี่ครั้งบ้านเมืองสมัยก่อนเป็นยังไงอันนี้คือฝ่ายบ้านเมืองก็มีหลักฐาน ยังพอได้แต่ก็ยาก แต่ คณะสงฆ์ฝ่ายสงฆ์เรานี่หายากไม่มีเลย หลวงปู่ทวดจึงเป็นปากต่อปากมุขปาฐะ จากหลักฐานประวัติศาสตร์อ้างอิง เล่ามานะ อายุท่าน400กว่าปีแล้วจนถึงปัจจุบันเนี่ย แล้วทีนี้ มีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งว่าทำไมพุทธคุณครอบจักรวาล ท้องฟ้านภาลัยเต็มไปหมดแล้วพุทธคุณท่านใครสร้างเลยครับสร้างอาทิตย์ที่ผ่านมา พระปลุกเสก ธรรมดา พระนั่งปรกธรรมดา หรือว่า เด็กวัดสร้างหลวงปู่ทวดขึ้นมากันเองนี่ก็ศักดิ์สิทธิ์นะเพื่อนสมาชิก โอ้โหเพียงแค่เอ่ยคาถาท่านลงไปเนี่ยนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานี่ก็ศักดิ์สิทธิ์แล้ว เหตุการณ์หนึ่ง ที่พอจะมาเป็นหลักฐานอ้างอิงว่าท่านศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ปี 2516 นะแถวนั้นน่ะ เขาขายพระแถวข้าง วัดมหาธาตุสนามหลวงหรือ ตลาดพระ <laughs> ท่าพระจันทร์ที่เราทราบกันนี่นะ16นี่สงครามเขมรแดงนะ สงครามเขมรแดงหรือว่าสงคราม คอมมิวนิสต์ในประเทศไทยยังมีอยู่นะในสมัยนั้นยังมีอยู่ มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งนะ เขาจับได้ใบแดงทหารเกณฑ์นะเขารู้ตัวว่าเขาจะโดนส่งไป เพชรบูรณ์ปราบคอมมิวนิสต์แน่นอนเขาก็ ไม่รู้จักใคร เขาก็ไม่รู้จะไปเอาพระที่ไหน แต่เขาก็ได้ยินชื่อหลวงปู่ทวดมานานแล้วนะ เขาก็ไปที่ท่าพระจันทร์เลย ไปบูชาเหรียญหลวงปู่ทวดมา1 บาทได้ราคา1 บาทนะ เขาไม่มีเงินอ่ะเนาะเขาเป็นคนธรรมดาทั่วไปแต่เขาติดใบแดง <laughs> ไปซื้อพระ หลวงปู่ทวดเหรียญหลวงปู่ทวดนะเป็นเหรียญนะเหรียญ หลวงปู่ทวด1 บาทนะใส่กระเป๋า มาแล้วก็ มาถึงบ้านก็ให้พ่อเนี่ยใส่กรอบให้ทำกรอบไม้พลาสติกพันแขวนคอ แล้วก็ไปเป็นทหาร สู้รบ กับเขมรแดงแน่นอนคิดอย่างนั้นนะไม่นานฝึกเสร็จเขาก็โดนส่งไปที่เพชรบูรณ์ไปสู้รบกับเขมรแดง ยิงกันนะ โอ้โห M16 ของเขมรแดงของ คอมมิวนิสต์อะนะ ยิงใส่หน้าอกเขานะถูกใส่หน้าอกเลย เต็มๆเลยนะ 3-4 นัดนะมาเป็นแม็กนะกระจายออกมา ถูกหน้าอกเขาอ่ะถูกแขนถูกหน้าอกถูกหน้าท้องนะแขนหน้าอกหน้าท้อง ไม่เป็นไรนะเพื่อนสมาชิก ในคอเขานะมีหลวงปู่ทวด ราคา1 บาทจากท่าพระจันทร์ <laughs> เห็นไหมอันนี้คือเล่าสู่คนฟังนะจริงแท้ประการใดก็พ่อใหญ่มหาก็ฟังมา ก็เล่าสู่คนฟังแต่ยังไงก็ดีนะหลวงปู่ทวดท่านมีไว้เถอะครับจะรุ่นไหนแบบไหนนี่หลวงพ่อใหญ่มหามีทั้งเนื้อว่านนะนี่เนื้อว่านนะ เนื้อว่านแล้วก็เนื้อดินดินกากยายักษ์เนื้อว่านแล้วก็ เนี่ยเนื้อที่เขาต้องการนะ ที่ตลาดหาตลาดต้องการนี่ พ่อใหญ่มหาก็เก็บสะสมมานะหลวงปู่ทวดนี่เห็นไหม อันนี้เป็นเนื้อทองแดงเนื้อทองเหลืองนะ เนื้อทองแดงเนื้อทองเหลือง มีหลายท่านมาขอเช่าไป พ่อใหญ่มหายังไม่ปล่อยนะเพื่อนสมาชิกนี่มีทุกรุ่นนะนี่ มีทุกรุ่นมีที่เขา อย่างองค์กำลังฮิตๆอยู่องค์นี้นะ เรียกว่าหลวงปู่ทวด รูปหล่อหลวงปู่ทวดนี่ หน้าหนูนะพิมพ์หน้าหนูที่เขาเรียกกันนะ เนี่ย แท้แน่นอนนะเพื่อนสมาชิกนี่เห็นไหมครับ รอยขีดในที่เขานิยมกันตลาดต้องการนิยมนี่เห็นไหมครับรอยขีดข้างล่างต้องมี เนี่ยข้างล่างต้องมีรอยขีดขอบข้าง ต้องมีรอยฉีดเห็นไหมครับนี่ขอบข้างนี่ แล้วก็ตรงวัดช้างให้นะ เนี่ยวอแหวนตรงวัดช้างให้ต้องขยะยาวออกมาแล้วก็มีเม็ดไข่ปลาข้างบนที่เขาต้องการนะ พ่อใหญ่มหาโอ้โหองค์นี้เขาให้ หลายแสนนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย ถ้าไปถูกที่ถูกร้านถูกคนนี่หลายแสนนะองค์เนี้ย แล้วก็นี่อันนี้พิมพ์ใหญ่เลยนะ พิมพ์ใหญ่เนี่ยเขา <coughs> บอกว่า คือเอา องค์หล่อที่หักเอามาลงใหม่นะดังนั้นเนื้อเขาเนี่ยจึงไม่ละเอียดนะ มีตะปุ่มตะป่ำเยอะนะ มีตะปุ่มตะป่ำเยอะ องค์เนี้ย องค์นี้ก็ ถ้าไปถูกที่ถูกร้านก็หลายแสนเหมือนกันนะเพื่อนสมาชิกนี่ นะพ่อใหญ่มหามีที่สำคัญสุดคือหลวงปู่ทวดพิมพ์ล้มลุกเนี่ย เป็นรูปหล่อเรียกว่าพิมพ์ล้มลุกนะ โอ้โหดูเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อทองเหลืองเก่าโบราณองค์เนี้ย นะเก่าโบราณ สวยงามนะ ท่านมีแต่ครับไม่ว่าท่านจะมีพิมพ์ไหนทรงไหน ขอให้เป็นหลวงปู่ทวดเถอะครับนะ เรียกว่าแคล้วคลาดรอดปลอดภัย ทุกองค์ทุกพิมพ์นะ ขอให้เพื่อนสมาชิกโชคดีนะครับสวัสดีครับ